สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone วันนี้มากินยำลูกชิ้นปลาหมึกนะคะ ทุกคนจ๋าผักก็จะมีผักกวางตุ้ง radish แล้วก็อันนี้กะหล่ำม่วงค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นผักประดับนะคะ ทุกคนจ๋าผักกวางตุ้งนั่นแหละค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะจ๊ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนจ๋าตั้งโทรศัพท์แบบกลัวจะคว่ำหนูค่ะทุกคนจ๋านี่นาฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนจ๋านี่นาจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะทุกคนจ๋า ทิชชู่ไปไหนหมดเนี่ย <laughs> เอาไปทิ้งอยู่นู่นหมดเลยทิชชู่ น้ำยำแซ่บมากค่ะ โอเคครับทุกคนจ๋าคลิปนี้ก็นี่นาก็ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนจ๋าขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย